โอ้ อ่ะ เป็นการฆ่านักเรียนทางอ้อมนะคะ วันนี้เรียนออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูการบูนอีกแล้ว เออ กลับเป็นดีเจอีกเดิม อีกเดิม ไม่ใช่นะ อีกเหมือนเดิมสิปะโถ อ่ะ วันนี้ค่ะ เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรเนาะ เอาเป็นว่าเรามาทบทวนกันดีกว่านะคะ หลังจากที่เราเนี่ยปิดไปประมาณ สี่ ล้านวันได้ แล้วก็มีการบ้านประมาณ สี่ ล้านชิ้นนะคะ ก็ใครยังไม่ส่งการบ้านครู แนะนำให้ส่งด้วยและควรจะส่งให้ตรงเวลา โอเคเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการสอบเกิดขึ้นนะจ๊ะนักเรียน อ่ะ ไปเลย ครูขออนุญาตทบทวนแบบจำลองอะตอมก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะจบเรื่องแบบจำลองอะตอมกันแล้วนะคะ เป็น เอาวันนี้จะเรียนในเรื่องของแบบจำลองอะตอมสุดท้ายเนาะ แต่ว่าขอทบทวนก่อนละกันว่า เฮ้ย เราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้าง ครูขออนุญาต ซูเปอร์ซูมสักครู่ อ่า แบบจำลองอะตอมของทอมสัน ไม่ใช่ทอมสันสิแม่ อ่ะ เป็นแบบจำลองอะตอมของดอลตัน อ่า อย่างที่เราทราบกันดีว่าเราพูดกันไปแล้วเนาะว่าดอลตันเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบจำลอง ถูกไหม แต่ว่ามันเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นแนวคิดนะ อ่ะ เป็นแนวคิด ตัวนี้ อ่ะ เห็นไหม นี่ครูดอกจันให้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบจำลองอะตอมเนาะ เพราะว่าการที่จะเป็นแบบจำลองอะตอมได้เนี่ย มันคือการที่จะต้องทดลองอะไรสักอย่าง แต่ดอลตันเนี่ยเขาเสนอทฤษฎีขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยเป็นมโนภาพละกันนะ เป็นมโนภาพ ก็คือมีคนเนี่ย เอ่อ อ่านทฤษฎีแล้วก็ตั้งมโนภาพขึ้นมาให้เป็นแผนภาพตัวนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นถูกไหม ใช่ อ่ะ ซึ่งสรุปแนวคิดเขาได้แนวคิดอะไรบ้าง เขาบอกว่าดอลตันเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กนะอะตอมเนี่ย แล้วก็ไม่สามารถแบ่งได้ด้วย ถูกปะ แล้วก็ไม่สามารถสร้างใหม่หรือว่าทำลายได้ ถ้าชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกันต่างชนิดกันสามารถรวมตัวกันเป็นสารประกอบได้ อันนี้คือดอลตันเป็นคนพูด เสร็จแล้วเนี่ยทอมสันว่าไง เดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนเรื่องทอมสันมาเนาะ แบบพวกรังสีแคโทดหลอดรังสีอะไรก็ตามนะคะ อันนี้จะเป็นแบบจำลองอะตอมเลยเนาะ เป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันที่ว่า เอ่อ ก็จะเป็นทรงกลมเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ทรงกลมตันแล้ว มันมีอะไร มันมีสิ่งที่เรียกว่าประจุไง ประจุบวก แล้วก็ประจุลบ ถูกไหม ซึ่งแบบจำลองอะตอมเนี้ยเขาบอกว่ามันต้องเป็นกลางทางไฟฟ้านะ คือบวกกับลบจะต้องเท่ากัน เห็นไหม ต้องเท่ากัน ถูกปะ แล้วก็ประจุเนี่ยกระจายตัวอยู่สม่ำเสมอ เขาบอกว่ามันกระจายจากแบบทด เอ่อ จากการทดลอง การทดลองเนาะ ซึ่ง อ่ะ ประจุบวก ทวนหน่อย ทวนหน่อย ประจุบวก ใครค้นพบนะ บวกเนี่ย ออยแหละ ออยเกน ถูกปะ เออ ประจุลบก็คือใคร ใครค้นพบ ทอมสันนั่นเอง อ่า โอเคนะ ไปอย่างรวดเร็ว รัตเทอร์ฟอร์ด ทอมสันเนี่ย เป็นรังสีอัลฟา ใช่ รัตเทอร์ฟอร์ด เหมือนกันเลย เป็นคนค้นพบ เขาเนี่ย เขาไม่เชื่อไง ถูกไหม เขาบอกว่า สมมติฐานคือ อะตอมมันมีประจุ แล้วประจุมันกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ แล้วมันกระจายตัวยังไง อันนี้คือรัตเทอร์ฟอร์ดสงสัย กระจายตัวยังไงวะ ถูกไหม ใช่ไหม เขาก็เลยเออทดสอบยิงผ่านทองคำ ถูกปะ แผ่นทองคำ แล้วก็ได้แบบจำลองอะตอมมา ซึ่งแบบจำลองอะตอมของเขาก็คือ ตรงกลางเนี่ยหนาแน่นไปด้วย โปรตอน โปรตอนนี้เขียนผิดนะ นี่เว็บนี้เขียนผิด โปรตอนเขียนอย่างนี้ โปรตอน ไม่มีรอเรือ โอเคไหม อืม เพราะว่าภาษาอังกฤษมันมี ที โอ เอ็น ถูกปะ ประกอบไปด้วยโปรตอน ก็คือเป็น P ใช่ P แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า มีนิวตรอนด้วย เออ นิวตรอนเนี่ยใครค้นพบ แชทอะไร แชท แล้วก็แชท แชท แชดวิก โอเคนะ เออ แล้วอิเล็กตรอนวิ่งไง เวลาเขาทด ทดลองไปเนี่ย เขาศึกษาเนี่ย เขาพบว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเบนใช่ไหม มันเฉียดบ้าง สะท้อนกลับบ้าง พุ่งตรงบ้าง เขาว่า เอ้ย อิเล็กตรอนมันไม่ได้แบบกระจายตัวอย่างสม่ำ แบบ แบบไม่ได้กระจายตัวแล้ว มันจะต้องแบบวิ่งรอบนิวเคลียส ถูกปะ เนี่ยนะ นี่ เห็นไหม อย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วเราเรียนอะตอมของ แบบจำลองอะตอมของโบไป ถูกปะ รัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยบอกแค่ว่ามันวิ่งรอบนิวเคลียสนะ แต่โบฉลาดอีก แล้วมันวิ่งยังไง มันรอบจริง รอบยังไง เขาก็เลยศึกษาสเปกตรัมใช่ไหม ก็มีนักฟิสิกส์เอยอะไรเอยในช่วงนั้นก็จะแบบฟิสิกส์ก็ทำอย่างนึง เคมีทำอย่างนึง แล้วก็เอามารวมกัน ผลก็เอามารวมกัน โบเขาว่าไง โบเขาก็ศึกษาเกี่ยวกับสเปกตรัมของไฮโดรเจนที่แบบว่าไฮโดรเจนเนี่ยนะมีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัวแล้วมันก็คายพลังงานออกมา สี่พลังงาน เอ๊ะ มันจะต้องมีหลายระดับชั้นพลังงานแน่เลยในการคายพลังงานออกมาเนี่ย เพราะว่าอะไร สเปกตรัมเนี่ยเขาบอกว่ามันมี มันมีอยู่หลายระดับพลังงานถูกปะ แบบระดับพลังงานเนี่ย energy เนี่ยมากเนี่ยนะ energy มากนะนะ energy น้อย มันก็ต้องมีหลายระดับพลังงานสิ เขาก็ทดสอบทดลองทดลองทดลอง ก็สรุปออกมาได้ว่าเป็นแบบนี้ ตรงกลางยังคงเดิมเลยคือมีนิวเคลียสถูกไหมเนี่ยเป็นโปรตอนบวกนิวตรอนเหมือนเดิม แต่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นระดับชั้นพลังงาน ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม จนถึงชั้นที่เจ็ด ถูกไหม ซึ่งเขาก็สรุปว่า โอเค อิเล็กตรอนเนี่ยนะ วิ่งรอบนิวเคลียสแบบโคจร วงโคจรมีขนาดระดับพลังงานเฉพาะตัวด้วย พลังงานต่ำอยู่ใกล้นิวเคลียส สูงอยู่ไกลนิวเคลียส ที่เราเรียนไป อิเล็กตรอนสามารถข้ามระดับพลังงานได้เมื่อเปลี่ยนแปลงพลังงาน ถูกไหม ที่แบบว่า S ไป D อ่ะ จำได้ไหมนักเรียน ออร์บิทัลเนี่ย S ไป D เนี่ย S P D เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะ เออ มันสามารถให้ ให้ได้ถูกไหม อิเล็กตรอนสามารถกระโดดข้ามได้ใช่ปะ เออ อ่ะ ทีนี้เนี่ย พอเราทบทวนแล้ว สุดท้าย มันเชื่อมโยงยังไงกับแบบจำลองอะตอมของโบ และไปสุดท้าย ไปแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอก อ่า ในแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกเนี่ยนักเรียน จะสังเกตเห็นได้ว่า มันเป็น เอ่อ โอกาสนะ แบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกเนี่ย สืบเนื่องจาก สืบเนื่องจาก เอ่อ ตัวของโบ สืบเนื่องจากโบเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ อืม สืบเนื่องจากของโบ สืบเนื่อง โอ๊ะ นักเรียนมองไม่เห็น สืบเนื่อง เออ สืบเนื่องจากของ Niels Bohr Niels Bohr ใช่ไหม จะได้ไม่ง่วงกัน โอเคปะ สืบเนื่องจากของโบ ของโบเนี่ย เขาบอกว่า ข้อจำกัดของมันเลยนะ ข้อจำกัดของเขาเนี่ย ข้อจำกัด คือ ไม่สามารถ ใช้อธิบาย สเปกตรัม ของอะตอมที่มีหลายอิเล็กตรอนได้ เพราะว่าโบอ่ะ เขาทดลองแค่ไฮโดรเจนไง อืม ซึ่งมันมีหนึ่งอิเล็กตรอนถูกปะ มันมีแค่หนึ่งอิเล็กตรอน แต่เขาไม่สามารถที่จะอธิบายที่มันหลากหลายอิเล็กตรอนได้ เขาก็เลยมีการแบบนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการได้ศึกษาเพิ่มเติมจนได้ข้อมูลที่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบว่า เออ อิเล็กตรอนเนี่ย เขาบอกว่า อิเล็กตรอนเนี่ยนะ เป็นทั้ง อนุภาค แล้วก็ คลื่น เป็นทั้งอนุภาคที่เคลื่อนที่แล้วก็เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ โดยรอบ นิวเคลียส อืม นิวเคลียส ซึ่ง บริเวณ ที่พบเนี่ย มี หลายลักษณะ เป็น รูป ทรง ต่างๆ ตาม ระดับ พลังงาน ของ อิเล็กตรอน เออ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีนักแบบ คณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ต่างๆ แบบใช้การคำนวณทางคอมพิวเตอร์เนี่ย เพื่อแบบ หาโอกาส ที่จะพบอิเล็กตรอน มีหลายท่านนะคะ นักฟิสิกส์ โอ้ย นิก นิก sorry นัก อ่า เป็นแบบ นักฟิสิกส์ แบบพวกนักคณิตศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ คอม ใช้ สมการ หา โอกาส ที่จะพบ อิเล็กตรอน อืม เขาก็ใช้แบบสมการนี่แหละ หาโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน ซึ่งเขาพบว่าจากภาพเลยนะนักเรียน จากภาพเลยนะ บริเวณหนาๆเนี่ย เนี่ยบริเวณหนาๆ อิเล็กตรอนมาก โอกาสพบมาก แต่พอแบบระยะห่างมันเพิ่มขึ้น โอกาสพบอิเล็กตรอนน้อยลง อืม ยิ่งใกล้นิวเคลียสเนี่ย อิเล็กตรอนจะมาก โอเคไหม อิเล็กตรอนจะมาก แต่พอยิ่งห่างออกไปจากนิวเคลียสเนี่ย เราจะมีโอกาสนะ คุณเน้นย้ำว่าโอกาส เขาจะพบ มีโอกาสพบอิเล็กตรอนน้อยมาก ซึ่งเขาเรียกแบบจำลองตัวนี้ว่าแบบ จำลองอะตอมของ กลุ่มหมอก อืม อันนี้เป็นแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอก เป็นโอกาส นะคะ เน้นย้ำว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะพบอิเล็กตรอน ยิ่งอยู่ใกล้นิวเคลียสเท่าไหร่ จะมีโอกาสพบอิเล็กตรอนมาก ถูกไหม อืม จะมีโอกาสพบอิเล็กตรอนมาก ซึ่ง เราก็ยังคงเน้นย้ำเหมือนเดิม ตั้งแต่ที่เราทำกิจกรรม Black Box Black Box ครั้งแรก วิทยาศาสตร์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถูกไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเชื่อมแล้วนะ ตอนนี้วิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ความเป็นนักวิทยาศาสตร์จะต้องค้นพบค้นหา หาทฤษฎีต่างๆมาสนับสนุน ซึ่งตัวนี้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเราใช้แบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอกอยู่ เป็นโอกาสที่เราจะพบอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ ถูกปะ เวลาเราพบธาตุ การที่เราจะแบบ เอ่อ การที่นักวิทยาศาสตร์จะแบบบ่งบอกว่าธาตุตัวนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร มันจะต้องเอาไปทดสอบทดลองนู่นนี่นั่น ดูการเคลื่อนที่ต่างๆ ถูกปะ ซึ่งตัวนี้เน้นย้ำเลย ในอนาคตอาจมีแบบจำลองอะตอมอื่นตามมาก็ได้ ถ้ามีข้อมูลใหม่ ถูกไหม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ตัวเนี้ยสำคัญ เน้นย้ำถึงโอกาสที่เราจะพบ เนาะ เป็นบริเวณที่เราจะพบ เขาบอกว่าอะไร อิเล็กตรอนเป็นทางอนุภาคและพลังงานถูกปะ หรือว่าคลื่น ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แท้จริงได้ แต่อยู่กันเป็นกระจุกแล้วก็กระจายกระจายกระจาย ถูกไหม ตามระดับชั้นพลังงาน หรือว่าตามระยะห่างของนิวเคลียส โอเคปะ แต่ระบุได้ว่าอิเล็กตรอนอยู่บริเวณไหน อ่า ใช่ อยู่ระดับพลังงานไหน ชั้นไหน โอเคไหม บริเวณที่อาจพบอิเล็กตรอนเนี่ยเขาเรียกว่าออร์บิทัล ซึ่งเห็นไหม มันจะเชื่อมโยงกับตัวออร์บิทัลในการที่จะค้นพบหรือว่าสปินอิเล็กตรอนได้ ในการที่จะ เอ้ย ชั้น S เนี่ยนะ ค้นมีโอกาสได้พบสองอิเล็กตรอน P เป็นไง โอกาสที่จะพบ สาม หรือเปล่า ซึ่งออร์บิทัลมีหลายรูปร่าง S P D F อย่างที่เราเคยนำเสนอไป S ก็คือเป็นวงกลม ถูกไหม P ก็เป็น P X P Y P Z อย่างเงี้ย บราบ บราบ พันนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะได้เรียน เดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน โอเคไหมคะ อ่ะ สรุปกันซะหน่อย สรุปกันซะหน่อย แบบจำลองอะตอม คนแรกคือ ดอลตัน สอง ทอม สัน เก่งมาก สาม รัตเทอร์ฟอร์ด เฮ้ย นักเรียนเก่งอ่ะ สี่ ใครอีก นีลส์ บิล and five ไม่ใช่ five สิ fifth ลำดับเนาะ ลำดับใช่ไหม fifth ก็คือ กลุ่มอะไร กลุ่มหมอกนั่นเอง โอเคไหม เก่งมากเลย ขอปรบมือให้นักเรียนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการจบแบบจำลองอะตอมนะคะ ก็ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนนะคะ ไม่เข้าใจอะไรถามครูได้หลังคาบก็ได้ ถามได้หมดเลยนะคะ ถามที่โรงเรียนก็ได้ วันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมีมีคลิปต่อไปอีกเรามาเจอกันนะคะ